กลับมากันอีกครั้งนะครับกับ map Bloxfruit ก็ในวันนี้ เราก็ได้สิ่งที่ตามหามานานนะครับ นั่นก็คือ คัทซีน ผล gravity นะครับ ก็ผมเล่นมานานแล้วแต่ก็หาวัตถุดิบไม่ได้สักทีนะครับ แต่ก็เพิ่งตีเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้ ถือว่าได้คนในเซิร์ฟช่วยไว้นะครับ ก็วัตถุดิบที่ต้องการมากที่สุดคืออันนี้นะครับ ใช้ 2 อันด้วยกันนะครับ ก็ตีบอสนก 1 ครั้งก็จะได้ประมาณ 1 ชิ้นนะครับ ก็เลยหายากหน่อยก็เลยต้องตีบอสถึง 2 ครั้งเลยนะครับ ก็ยากลำบากมาก แล้วก็วันนี้มากับ ID ที่ 4 นะครับ ก็ ID หลักอยู่นี่นะครับ ก็อยู่ในเซิร์ฟรวมนะครับ มา เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือ ผล gravity ผม 500 mastery เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็การอัปเกรดผล gravity นะครับ เหลือขั้นสุดท้ายพอดีเลยนะครับ 75% นะครับ นี่ผมก็ได้ทำการอัพ 1 2 3 มาแล้วนะครับ เหลืออันสุดท้ายอันที่ 4 ก็คือ คัทซีน นะครับ นี่ก็ทำ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ M1 ที่ ทะเลแล้วก็ฆ่าคนให้ครบนะครับ ตามจำนวนที่เขาต้องการ แล้วก็วัตถุดิบนะครับ นี่ ใช้แมกมานะครับ ที่โลก2บอส gravity นะครับ แล้วก็โลก2เกาะสุดท้ายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของบอสนกนะครับ อย่างสุดท้ายคือ เงินม่วง 10,000 นะครับ โห ก็ใช้เยอะพอตัวนะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมทำการกดเลยนะครับ คัทซีน เรียบร้อยครับผม โอเค มา ก็ กดใช้เลย โอเค ก็จะมีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะครับ ก็มาเราจะมารีวิวกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป PVP ในเซิร์ฟรวมโลก 2 กันนะครับ โอเค เต็มหลอดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น skill V นะครับ พร้อมแล้ว กดเลย แล้วก็เล็งไปนะครับ โอ้โห วงโคตรใหญ่ครับ อ๋อ เรากดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับ โอ้ วงใหญ่มาก ดูดิ โอ้ ใหญ่กว่า skill V ปกติอีก กดเลย นี่ครับ ดึงเศษดาวออกมานะครับ ลงมาที่โลกครับ ลงไปเลย โอ้โหดูรอบๆสิครับ เมื่อกี้ damage สุดยอด คาสิไอ้นี่หลักไปไหน อ๋อ <laughs> คัทซีนอย่างสวยครับ เท่ด้วย แต่ว่าก็ lag อยู่เหมือนกัน ผมเปิด2จอนะครับ เลย lag นะครับ โอเค อ่ะ โอเค ก็เอาเป็นว่ารีวิวก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไป PVP กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผม ฝึก combo สักครู่หนึ่งนะครับ ว่าเราจะ combo ยังไงนะครับ ให้มี cutscene อยู่ใน combo ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมไป ฝึก combo สักครู่แล้วเราก็มาเจอกันตอน PVP เลยนะครับ โอเค ไป โอเคครับ ก็ เรามาที่โลก2กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้คิด combo เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอา combo ไว้ท้ายคลิปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยาก combo ตามนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปหาคนกันเลยครับ let's go แล้วก็ก่อนอื่นที่จะไป PVP นะครับ ตอนนี้ค่าหัวผมอยู่ที่ 4.66M นะครับ ก็จะเล่นให้ขึ้นมาประมาณ 200,000 ไม่ก็ไป 5M เลยนะครับ ก็จะพยายามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป PVP กันเลยครับ let's go เรียบร้อยครับ ได้เป็น1 combo เปิดเลยครับผม มีตัวเล่นบนพื้นอยู่ งั้นผมต้องขึ้นฟ้าหน่อยละ หนีแล้วหนีแล้วมันหนีแล้ว โดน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  เรียบร้อยแตกหนึ่งครับ จะแตกอีกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีโปรฮะ โดนไปอีกหนึ่ง หนีแล้ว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  เอามนุษย์หนี หนีครับ ตายอีกหนึ่ง โซมา ตายอีกหนึ่งครับ หนุกจัดหนุกจัด โอเค เมื่อกี้มันไปตีตัวอื่นนะครับ ผมก็เลยจัดการทีละตัวได้ โอ้ย เปิดมาก็โดนรุมเลยไหนดูซิเมื่อกี้ผมเสียไปเยอะมาก เท่าเดิมครับ ผมเสียไปเยอะมากแล้วผมก็ได้คืนมาเท่าทุนเลย มีใกล้แตกตัวหนึ่ง โอ้ผลนี่นี่หว่า มันหนีแล้วมันหนีแล้ว โอเคผมต้องใช้อันนี้ละ โดนดิ โดนไปดิ ตามมางั้นเหรอ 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 เฮ้ย มันไม่ตาย รอดได้ไง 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 อยู่ไหนวะ โดนดิ ตายสิ เออ ตายหมดครับ ออกเซิร์ฟหมดครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ก็ไอ้พวก combo เดี๋ยวผมทิ้งไว้ ท้ายคลิปนะครับ ก็ไปรับชมกันได้ถ้าอยาก combo ตามนะ โอเค ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่างเท่ ลงมาเลย ตุ่ม โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอเคครับ ก็คอมโบตามนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ตามนั้นครับ มาครับ คอมโบ คัทซีน ตามนี้เลยนะครับ เรียบร้อย ครับผม